อ่ะ
มาอันนี้ทำตามคำขอนะคนขอมาเท่าไหร่นะ
สองร้อยสองร้อย sub อ่ะทำสอง
สองร้อย sub ตอนนี้สามร้อย sub แล้วเพิ่งทำให้ดันกาลี่
เอ
เห็นเด็กคนไทยก็ชอบกันดันกาลี่แบบมันโหดจริงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูเลยอันนี้ของเต็มอันนี้จีกาสองใบแทนไปผมนะเพราะว่ายังยังยังมายังมาไม่ถึงนะ
เอ อันนี้สองใบ แล้วก็เปลี่ยน
ไอจีกาบายหลุมอ่ะ
อันนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้
อ่าโอเคโอเคมาเริ่มเลย
แทนไปก่อน
บอยชุบมา
ครับเอายิง
อันนี้ก็
ยิงชุบ
ที่ทำให้เช้าว่าแบบเพราะว่าเรื่องเลยเลย
เริ่มก่อน
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยนะขาหักออกมาไม่ได้
ยิงห้าสตันเบิร์ดหายเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเลย
เฉลี่ย
เขาเทิร์นจั่ว ไลท์
อะไรวะ
จั่วไปอ่า
ลายตัวนี้ไม่ใช่
เออ
จุดตัวตัวจวน
เทสด้วย
เฮ้ยทำไม่ได้นี่แย่แล้ว
อ่า
งั้นทิ้งตัวนี้ก่อน skill แสดง top สิบใบ แล้วก็ถ้าทำไม่ได้แล้วต้องโชว์เกียร์หนึ่งสองใบก่อน
อ่า
ถ้าถ้าแสดง top สิบใบแล้วเป็นเกียร์หนึ่งสองใบสามารถหยิบเกียร์สอง
เฮ้ย
ได้แล้วพวกกระจอก
ว้าอ้าวไม่เล่นเด็กฮาร์ดเหรอไม่เล่นเด็กฮาร์ดเด็กคอร์เด็กฮาร์ด
มาดิสัตว์ แดกฮาร์ดเหมือนเหมือนมึงได้เริ่มก่อนทุกเกมอะเฮีย
ดีก่อนนะ ใช้สับไหมหรือปล่อยไปเลย
ไม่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 เงี้ย
ปล่อยไปเลยอ่ะ
เช็ควะ
เช็คแบบมาเลย
ตูม
เฮ้ย
ผ่านผ่าน
แล้วเทิร์นจั่ว
เฮียแม่งโจทย์คิวแม่งแม่งมายิงกูไปเนี่ยเฮีย
หายไปแล้วหนึ่งใบ
เยสสิ สอง
ถ้าแม่งไม่บ่ายกูเมื่อไหร่นี่ชิบหายอะหายหมดสนามมาเลย
ห้าไม่มี
เออดีละเฮีย
อ่า
คลิปนี้ไม่ตัดออก
เฮ้ย
สรุปตัวนี้ทำอะไรได้ครับโชว์หน่อย
ฮะตัวนี้เหรอ
ตัวนี้แพงเลยได้ข่าวสามพัน
แพง
เฮียสลิปเลยที่อะไรเยอะ
แพงแหละ เป็นน้ำน้ำอะไรดี
ไม่สลิปโอเค เลยเฮียเก่าจังวะ เปลี่ยนใหม่ทุกสองเดือนเชื่อกู
ว้าไปเถอะ
เฮ้ยกูเปลี่ยนไปสอง
ไปตีเลย
โอ้เข้าสอง
เข้า ไม่มี
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
หลังบาย
กดวะ
อ่าใช่ใช่บายบายบายเปิดห้าก่อน
เปิดห้า
หยิบอะไรก็ได้ปะ
หยิบเกียร์สองขึ้นไป
ยี่สิบสองยี่สิบสอง เก่งจัด
คิวเกียร์สามได้เลยเฮ้ย
เด็กเท่า เด็กเท่า ทีวีเด็กเท่า
ไม่เอาไม่ออกคลิปไม่ดีไม่ดีแต่ร่างของกูนี่แหละ
แล้วแล้วใหญ่เท่าอ่ะ ว้ายคีโมไอ้เหี้ย
ว่าผู้หญิงถอดกางเกงเลยไม่ใช่
โอ้โห ไม่มีไม่มีก็อย่าโชว์คือ
เฮ้ยไม่ดูแต่แล้ว
โหลงไปนี่กูว่าลงไปนี่กูว่าหายหมดสองตัวนี้กูบอกเลย
นี่ยิ่งกว่างู
ลงไปตัวนี้ก็สองสองตัวนี้กูว่าหายหมด
ตัดมาตัดตัด ตัวนี้ยิ่งกว่างูบอไพทอนน่ะข้างหลังด้วย
ไลท์บลาสเตอร์ดาร์กทิ้งมือหนึ่งบวกได
เฮ้ย
สิบสองได
สองได
ตายไปแล้วหลายคนนะถ้ากันสองได
ว่า
ใส่ อ๋อใส่โอเวอร์เปลี่ยนโอเวอร์ม่วงแล้วใส่โอเวอร์เหลืองอยู่เลยถ้าเด็กกูนี่ถ้าเด็กกูนี่กูใส่โอเวอร์เคฟ้าเลยเพราะกูชอบสีสลัดโลกา
สองได
ตาย เออไปไปผ่านผ่านผ่าน
เดินก็คือ แทน แล้วเทิร์นจัว ไม่อยากไลท์ตัวนี้เลยแต่ก็ต้องไลท์ ไลท์
ไม่ได้วะ
ฮะอยู่บนเรียงเดียว
โอเคแต่มันกักให้มันขึ้นก่อนแม่งแม่งบายหมดสนามเลย คือยังไงมันก็แพ้เออแค่นั้นแหละเนาะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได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 ้
เด็กแพ้ทางไง
ไม่เป็นไรอิสราปาเลสไตน์ชนะอิสราเอลได้เลยในกลุ่มพันธมิตรไทยรัสเซียอิหร่านเก่าไอ้เขา
ผ่าน เจ็ด ฮิว
อุ้ย
บายเอฟห้า
ในกลุ่มพันธมิตรไทย
เฮ้ยเมื่อกี้การ์ดการ์ดกูไม่ดูเงาปะวะ
หยิบหยิบไปนี้หนึ่งสอง
ผ่านแล้ว
ผ่าน
ผมถ้าขึ้นก่อนไม่โดนสไลด์สองทีเฮีย ไม่ไม่กดหมดแล้วอ่ะถึงไป
ไปเข้ามา
เอาโอ้โหอย่างนี้เข้มเข้มปะ
ฮิวเอ้ยมา
เฮ้ยฮิวไปหมดแล้ว
สามอยู่แล้วอย่างนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
ผ่านผ่านเดี๋ยวสุดท้ายละ
อ่ะ อ่ะแม่
<laughs> ลูอาร์ตน้อง
ไม่เดี๋ยวจบ
ไล
โอ้แม่งกูโดนใบไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลุมใบเดียวเองอะอะไรวะ ไป
ที่หีใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไง
มีไฟอะไรกูเล่นวะเนี่ย โอ้เวียตัวโง่ๆไอ้เหี้ย
ครับ
แล้วจริงไหม
จริง
แฟกเช็คสเตตัสทรู
เจนเบ
เชี่ยแบบถ้าแม่งไดโอเวอร์มานี่กูตายตั้งแต่ไลน์หนึ่งเลย
ทำไมอะ
แต่หอยองเนี่ยออกเลย
เอ็กเซล
คิดไล่
จั่วสองหนึ่ง สอง
รู้ละไม่ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวเอาจบแล้วกันเอาจบกูจบไลน์หนึ่งเลยดีกว่าเกมนี้เอาวะ
เฮ้ยได้เหรอ
เชื่อวะ
เชียร์กระเฮียนะ
อ่าเดี๋ยวมึงคอยดู
รอดู
เชื่อว่ากูจบไลน์หนึ่งได้เชื่อวะ
ตอนนั้น
จะว่าเขา
ที่เออใช่มึงเข้าไปรอเพื่อนอ่ะไอ้เฮีย
กำลังกำลังกำลังทำอะไรกำลังทำอะไร กำลังนั่งหาหำเข่งอยู่
เฮ้ย
ทำที่อะไรเหรอ
ฮะ
ทำที่อะไรได้
คว่ำบายมือเฮ้ยคว่ำบายท็อป
ใคร
บวกห้าพันตามเกรดของตัวเองดิ
โอเค
คว่ำบายท็อปบวกห้าพันตามเกรดตัวที่ถูกบายถ้าเป็นเกรดศูนย์ได้จั่วหนึ่ง
ก่อน
อืม
คนดูคนดูจะตอบได้ไหมว่าเล็กเข้าอะไรอ่ะ
อะไรวะเด็ก กูว่าท่านกูกับหลายคลิปคนนั้นตอบได้ เล็กเข้า
คว่ำบายท็อป บายเป็นเกรดศูนย์
หมดแล้ว
ได้จั่วหนึ่ง
yes หมดแล้วไอสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าดันกาลี่มานะวนกลับหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอสัตว์หมดแล้วไอสัตว์ตอนนี้
ถ้าดันกาลี่มาได้วนกลับหมดกองอะ
หมดตอนนี้หมดละตอนนี้หมดละเฮียตอนนี้ไม่มีละขึ้น
เออว่ะ ช่างแม่งไอ้เหี้ย
หมดไปยังไม่รู้
โอ้ยเธอนี้หายหมดอะบอเลยเหี้ยอะไรไปหมดอะบอเลย บิสมิลลาห์
อืม
โอ้ยถ้าถ้าแบบถ้าแบบถ้าแบบกูกูให้แม่งขึ้นก่อนให้แม่งไม่โดนไล่สองเทียแม่งโดนบายกูหายหมดสนามอะ
สนามโซบาร์
ทำอะไรได้
บายมือคนละหนึ่งใบ
ใช่เหรอกูต้องบายเลยเหรอ
บายด้วยแล้วก็จั่วคืน
เฮีย เออ ต้องจังซี่จังซี่มันต้องถอดเอาเลย
จั่ว
ถอนทอง
ต้องถอดเลย เดี๋ยวก็แพ้กินจารู้อะ ใครใครใครเนี่ยใครใครใครไปดูในกลุ่มแบรนด์ไทยนะแบบพวกโฆษณาเกินจริงเนี่ยมาดูเลยกันในเด็กญี่ปุ่นของเต็มมันมาดูเลยเนี่ยโฆษณาเกินจริงไงเที่ยว
อืม ยังไม่เต็มขนาดนั้น
พวกพวกกูบอกในช่องกูแบบเรียวๆไม่ไม่ไม่รับไม่รับส่วนได้ส่วนเสียที่อะไรบริษัทบริการอะกูบอกเลย
อืมครับผมลงสนาม
คือถ้ากากกูก็บอกว่ากากอะรับไม่ได้ก็ไปดูช่องอื่นแค่นั้นแหละเออ
ครับ ตามนั้นเลย
คือแบบกูไม่หลอกผู้บริโภคนะไอ้เหี้ยไหนกากกูบอกกากอะ
อ่ะ สบัดบายมือคนละหนึ่ง
เอาอยู่แล้วเหรอ
เออก็จวดคืน
ดูไปเหี้ย ไม่อยากไม่อยากให้บายแล้วเยอะๆเกินแล้ว
จั่วคืน
ไม่ไม่มีบอกโหดแล้วปัดราคาอย่างเงี้ย
โหดไปปั่นราคา
บอกหืม หืม
ห้าใบ
ใบนั้นเหรอ
อืมเอาเอาดีกว่า
นะ มันเรียกเกรดสามกูก็เรียก Dungaree
มันสามหรือสองใบปะหรือว่า
ไม่สามสามหรือสี่ก็ได้
สามหรือสี่ก็ได้เลือกเอาถ้าเป็นเกรดสามคอตรงเดียวได้เป็นเกรดสี่เอาขึ้นมือ
คือแบบอันนี้ดูแล้วขนาดเจอลูวัสยังล็อกเลยขนาดถ้าเจอแฮร์รี่นี่ตายไปแล้วเลย Back check state of true
ตัวหนึ่งเอาเป็นแจ็คกี้ช็อต
แจ็คกอตชี่
เล็กเท่า
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
แล้วถ้าใหญ่เท่าอ่ะ
ไม่จริงไม่จริง
แต่เท่านี้ทำกูเนี่ยแหละ
ว้าขี้โม้ไอ้เหี้ย
เอา ตัด
ทำทำทรงขี้โม้ได้ทำเล็กเท่าคิงไม่เอา
มันต้องมาขับพอทั้งคู่เลยปะ
คอ
พอแล้วพอสามสอง
เกรดสามมาครับคอ หนึ่ง
เล่นเธอนี้มีสิบนาทีแล้วเพื่อน
เอาเด็กลำ
มหาเทพลำสังหาร
แล้ว
ลำสันขวาน
เชื่อกูจะชนะไงวะเนี่ยคิดข้าวไม่ออก
ไอ้บูเบลเจสซี่
อืม
เอาแบบนี้ก่อน
สิบเจ็ด
ตีต้องบ่ายเลยปะ
บายเลย
ได้แล้ว
โอ้ย
ไม่มีข่าวหน้าได้จั่ว
ไปทีเดียว
เฮ้ย ไม่เป็นไร
มันก็เก่งอะครับน้องๆแบบเด็ก
ไอ้อันอันนี้ไปบายอ่ะ
ไม่ออกอย่างเดียว
เอาเกม จั่วยัง
เอ้า
ไหวได้จั่ว
อะไรวะมีดีแค่นี้เหรอเด็กนี้ อะไรวะเด็กนี้มีดีแค่นี้เหรอ
ทุเรศใช่ไหม
เมื่อกี้ข้างข้างล่างคืออะไรนะ
ถ้าถ้าแวนไม่ถ้ายัดโซจุถ้าแวนมันจะจบแค่นี้สิ
อ๋อยัดตัวไปจั่วเลย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เก่งวะ ไม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยบอกเลยบอกเลยครับว่าไม่เท่าไหร่อ่ะน้องๆไม่เท่าไหร่อ่ะเรื่องนี้ก็แบบ
ตัวจั่ว ได้เหรอ
เอาเอาเอาทำอะไรทำอะไร
ไป สี่ดึงใบลงหลุม วนสามใบ
ก็
ใบหมดเลยเหรอ
ไม่ดึงบาดู
ดึงหมดดึงใบลงหมดเลยไงดึงใบลงหลุมแล้วก็วนการ์ดได้สามใบ
ไอ้ไม่ไม่เท่าไหร่วะอะไรวะวันนี้ลาทั้งเด็กเลยเหรอ
วน วนฮิวสามใบเฮ้ยมันขอเกตซ้ำกันปะวะ
ใช่โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ขอ ใช่อันนี้ไม่ขอวนฮิวสามใบ
โอ้ยพร้อมยิง
วนกลับกองแล้วก็สับ บูทไปเลยไม่ไม่ต้องบูทละนี่แหละไว้
ไม่เข้าแล้วอะไรอะไร นี่ทำอะไรได้สิบหมื่นวะ
ใช่สิบหมื่นต้องเห็นการ์ดถูกใบก่อนฝั่งไหนก็ได้ถูกใบอ่ะ
เสร็จวันเดี๋ยวมันก็ตายไม่ต้องถูกบายแล้ว
อ้า
แบ็คเช็คสเตตัสทรี
เช็คโอเวอร์แดงมาอีกที
โอ้แดงก็ตายอ่ะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยที่จะไปหาอัลเลาะห์ซูมาหาไม่ถึงเวลาไม่ใช่
ตายจริงเปล่า
ต่อเลย
การตี
เข้า
โอเวอร์
อุ้ยเหี้ยเลย
โอ้ โห แล้วเข้าจริงไง
ลุกร้อยให้แวร์หมดเลย
อ่า
ออกจากเกม ลงกี่ไป
เหี้ยเลย
ออกจากเกมจั่ว
เหี้ยเลย
แล้วก็อีกสองได้ หนึ่งไม่มี สองไม่มี ทำอีกรอบ ไม่แล้วทำอีกรอบอะ
ลบสองขีด
สองที
ลบสองคีอ่าสามได้หนึ่ง สอง สามคี ผ่าน
บ๊ายบาย
ทิ้งมือไปไป
อ่า
ทิ้งแค่สองใบเองเหรอวะโอ้โหนึกว่าทิ้งสามใบ
ไฟนอลเทิร์นแล้วเถอะ
ใช่เหรอ
Drag Principal Wall Pizza
ขาดหรอ
ขาย ตัวเหี้ยอะไรวะ
หืม
อะไร
ใช่เหรอวะ
เออว่ะยัตโต
เอาตัวเหี้ยเอาตัวเหี้ยอะไรวะ
ได้
โอ้โหเหี้ยเอ้ยจะวัดใจก็ไม่ได้วะ
ไม่รู้อะยิวกลับอยู่ใน
ต้องถ้าสปีดดีๆแล้ว ไม่เท่าไหร่ไม่ได้ยิงนะโซบัสหนึ่ง
อืม กองเหลือโคตรน้อยเลย
เดวานแทบตัวนี้หาแดมแบบ
ไม่รู้ให้แวน ไม่เอาไม่ให้แวนตีดีกว่าวะ ผมว่าฉันก็ได้มาเซเว่นพลาดแล้วก็เข้า กูว่ามีแตกเกินนี้บอกเลย มาถึงก็ตาย
รอเลยขอสามฮิว มันต้องหลุมเท่าไหร่นะ
ฮะ
มันต้องหลุมเท่าไหร่
ต้องเป็นในช่วงสิบ
สิบใช่ไหม
จิตสองตัวสอง
ต่ำๆก็คือต้องมีหลุมสิบใบ
สกิลที่บังเกิด แล้วก็เปลี่ยนผลของทิกเกอร์ทั้งหมดเปลี่ยนผลทิกเกอร์หมดไปแล้ว
อ่า
เอาโซ่ หักคอแปด เฮ้ยไม่มีสิทธิ์ชนะอยู่เชื่อกูเกมเนี้ยอิสราเอลปาเลสไตน์ชนะอิสราเอลเลย ไม่เฮียอะไรชนะไงก่อน ชนะได้ ถ้ามีบันไดนี่แม่งชนะในเกมนี้บอกเลยที่เห็นหนึ่งเธอ
รักจ้า
ยังไงแม่งก็ไม่ถึงเลยไอ้เฮีย เอาดูชุดห่างเลย ไม่ห้าเลยนะจะได้แบบ
กองเหลือกี่ใบวะน้อยจังวะ ไซส์เดียวเอง
ห้าเลยชุดห้า สิบสามบวกศูนย์สิบสามบวกศูนย์ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยืนเอ็ด ขอสิบห้า
ใช่ ขอชนะเถอะเกมนี้ขอร้อง
อืม
มือเยอะ
ใครไม่จิกโอเวอร์แม่งแม่งมือบวกหก
อ่า
ไม่ชุดห้าละคอนวันหนึ่ง พี่ไทยเลยกัน
พอแบบ
สองสี่ อย่างนี้ดีกว่า กูมีสิทธิ์ลุ้นอยู่
มาได้
เออกูมีลุ้นอยู่ เชื่อเลยกูว่าเชื่อมันไม่ใช่
อืม
ตัวสาม ไม่เชื่อมันแบบไม่น่าเชื่อเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว อ๋อเก้าสิบเลย
แปดเลย อันนี้สี่วัน
เท่าไหร่
สิบเจ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ขอหมื่นห้า
คือรู้สองแตนเลยเหรอเฮีย สองแตนเยอะไปวะ
ไม่ต้องไม่ต้องอย่างนั้นห้าสิบก็ต้องติด
ว่ามันตีก่อน
มาอินเทอร์เซ็ปเข้าช่องการ์ดโซบัสใบมือคนละหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
เชียร์ลำบาก
ได้จั่วปะ
ได้จั่วคืนตัวนี้
ได้อยู่เฮีย
เสร็จเป็นหมื่น
ห้าพัน
ใบหนึ่ง ยังไม่พอไข่ห้าพันใช่ไหม
เฮียบอกได้อีกใบหนึ่งไงสัตว์
ห้าพัน
ชิถ้ามีบันไดแม่งชนะเลย
ห้าพัน
เอาวินได้เถอะหนึ่ง สองรู้ว่ากูว่า
กินสองเอ้ยกินกินกินอะไรก็ได้นะเลยกินครั้งนี้
ไม่มันมันขาดอีกสองไอ้สัตว์
พอขาดสองสองไม่กิน ไม่จบ
หกสิบอะบวกสองสองที่สองที่สอง
อ่าเท่าไหร่นะ
ยี่ยี่แปดสามสาม
สามสิบสาม
หกสิบต้องต้องยี่สิบห้า เชียร์ขอสองสแตนเกมนี้
ที่เดียวใช่ป่ะ
สองที่สองที่
สองที่ใช่ไหม
ขอมือสองใบเลย
ขอมือสองใบ
ดูสิลาโล
เท่าไหร่นะสาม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 
รอด
ใคร กูนะ อย่างนี้รอดยากไอ้เหี้ย
สิบหมื่น
ไอ้เหี้ยแม่งบายกูอีกไอ้สัตว์
ไม่กดไม่กดไม่กด มันเห็นบายไปแล้วได้บวกไปแล้ว ยี่สิบสามสามสามใช่ไหม
สองพอมือสองใบถ้ามือต้องลงสองไม่ต้องลงสอง
หนึ่งหมื่น สองห้า แวนได้มาเลย
สองคีย์นะ
เออ
นี่ไง อย่าให้มีรอบที่สาม โอ้ยต้องเล่นอย่างนี้เท่านั้นก่อนเลย standing
หนึ่ง สองคิวรางแวน
Jesus the fool Jesus
เท่าไหร่
สามสามสี่สามห้าสามห้าแปด
สี่สามห้าสิบสาม
ห้าแปดห้าแปด
ห้าสิบแปด
ก็สามสามสี่สามสี่สาม สามห้าแปด เฮ้ยมีมีลุ้นชนะมีลุ้นชนะอยู่ถ้าโดนบายหมดแล้วเชื่อ ล่วงสองใบ
อืม
เชื่อยังอิสราเอลไม่ชนะปาเลสไตน์ได้หรือปาเลสไตน์ก็ชนะอิสราเอลได้แค่ยาก เสร็จแล้วฮะ
ใส่ไปเพราะวันนี้ประกาศก็ทิ้งอ่ะ ใบ
เชื่อเพื่อคีย์กับเขาได้ก่อน เธอจะไปไอ้เหี้ยเละไอ้สัตว์
แวน
เธอเธอเนี้ยเละอะบอกเลยเชื่อปะ ใช่เหรอ
เธอจั่ว
กูมีวิธีละเกมนี้ นั่นนะ
ทำไมทำไม กูเปิดเคสอะพอมองมองจากไกลๆอะมันดูเหมือนพิมพ์มาเล่นเลยนะเว้ย
ใส่ตัวนี้ไป
ไม่โอกาสการการภาคภาคดีภาคดีมันแบบดูที่แบบหน้าเก่าไปขอบขอบขอบไปดู
ใส่ตัวนี้ สกิลฐาน คว่ำ ยิงใช่ป่ะสกิลฐาน
เอา ยิงไปไป
ยิงไป
ตัวเดียว
แค่นั้นแหละ ก็ลงสไตล์ลงสนาม
เมื่อเมื่อไหร่แคนเหลืองจะมีแบบว่า ลงมาแล้วก็เอาไปอะมาเป็นหลุม
โรบัส
เป็นเกตหนึ่ง
จัว
แคนเขียว
คือเราให้ดีก่อนว่า วันวันไปแล้ว เงินเหลือแล้ว
สกิลตัวนี้ลงสนามคว่ำบาย บาย
ชื่อที่เบื่อแค่ไปเดียวไม่ไม่เคย เออ
อะไร
เปล่าเปล่าเปล่ากำลังหาวิธีชนะอยู่ไอ้เหี้ยตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้กูจะชิบหายแล้ว มาถึงไม่ได้อะไรนี้
ไม่ได้
เอาอย่างนี้ก็ หวานเจี๊ยบ
มันก็เหมือนอีเลปะวะเล่นใบหลุมด้วยตัวสไตล์อย่างเดียวอะ
อ่ะ
อีเลก็ใบหลุมมีแค่ตัวนี้ที่ใบหลุมได้
โอเคโอเค ไม่ต้องหลบอีกอะไรก็เล่นปกติ
ตลอดเลย
เชี่ยมี skill นั่นด้วยว่ะ skill ยิงอีกใช่ไหมเลย
ไม่ได้วะ
มันมี skill ดึงใบถ้าสี่ใบได้ยิงหนึ่งใบอ่ะ
มันมีที่ยิงได้สัก
ตัวนี้ตอนตี
มันมีไม่มีกูดิโหหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันไม่ได้บวกแถวหน้าเท่าไหร่
สองหมื่น
หกไอ้เหี้ยไม่ตีแฟน
ไม่มีคืนต่อไปแล้วปะ
เฮ้ยทำไมแพ้ลูอาร์นี่ทีเดียวเหรอวะ
เอาลงเอาลง
เอาลงไปดิไม่สน
เย้
ลงไทยเออ
ไม่สนอะไรอ่ะ
จะจะแก้วะ
เอาลงไป
นะแยกก็ได้
ต้องแก้วะ
ดูแวนเลยคว่ำปัดหน้าสองหมื่น
ช่วงนี้ไม่มีการตัดออกเลย
เอง
มันมีคนแบบทำไมมาดูคลิปเลยอีฝั่งเล่นคนเดียวอ้าวกูกูเรียวๆอ่ะกูไม่โกหกผู้บริโภคไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
อืม
กูแบบมาถ่ายสิบเทคลงหนึ่งคลิปนี่ไม่เอาไอ้บอกเลยโกหกผู้บริโภคอ่ะแบบเด็กนี้เก่งไหมเก่งมากเลยก็ผมลองเล่นมาแล้วโอ้ตอแหลไอ้เหี้ย
เล่นเล่นไหนเปิดคอมนะ
สี่
ตอแหลไอ้เหี้ย
สามสี่
เท่าไหร่วะอันนี้แรงกว่าวะ
อันนี้ถ้ากูตีมันจะบายไม่ถึงมันจะลบหมื่น ไม่ถ้าความบายถึงได้ถ้าความบายได้สามใบไม่ลบ มันจะลบหมื่นลบคีถ้าใบถ้าดึงแค่สองใบอ่ะ ใบไม่ถึง
สามสี่
มันจะลบหมื่นลบคีเออ
นี่สองที่เหรอวะ
ไม่มันมีเออของคีดีกว่า
What the fuck เนี่ย
เออว่ะ แค่ตีสองคีเว้ย
เออความเท่าไหร่ละ
ฮะ
เท่าไหร่
สามสี่ เนี่ยเล่นพลาดเดี๋ยวต้องเล่นใหม่
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันติดไม่เข้าอยู่แล้วไงเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตกโอเวอร์
อ๋อ
อันนี้แรงกว่าปะ
แรง
น่าจะยืนเปิดเคสมันมันยืนสงสารแล้วพอกัน พลังแหวนเออโอ้โห
เอ้ย ยีบายมือหนึ่งใบ
เอฟซี ไม่ได้นะ
บายมือ
ไม่ปาปาปาหน่อยให้ให้ให้สปีดเนี่ย
ไม่มีข้างหน้าไหมคุณได้จั่ว
ไม่งั้นไม่งั้นไม่รอดแล้ว
การได้ไหมจิกะ เอโซจั่ว
สิบยี่แปดสามแปดที่ได้ตัดเจ็บป่ะ
สามเจ็ด เอโซจั่ว
กินหนึ่งจะเท่าไหร่วะ
เยอะ
วนวนต้องคืนนี้ต้องวนป่ะหรือไม่ต้องวน
เมื่อกี้มึงดูกล่อง
สามเอ็ด
ไม่ได้แล้ว
จริงๆวนวนไปไหนก็ดี พอแม่งของตัวตีมัน
ยี่สิบเจ็ดสามห้าหนึ่งคี ดึงใบลงบนใบบนหลุมสามใบไม่ไม่ได้ดึงใบลงกดไป
เก็บกี่ใบได้ไงวี
ใช่เกียร์หนึ่งอะไรก็ได้ ห้าแมน
มีช่องการอยู่วนไม่ได้
อ่า
ห้าร้อย ไม่ต้องเข้า
มันต้องเก็บห้าหนึ่งผ่านแล้ววะ
ผ่าน
เอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ลา
ดูดิกี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบ
เป็นฮิวฮิวแบบเยอะมาก
มาดิ Black Principal Morphesa คู่สอง
ใบไม่กี่ใบเองเนี่ยใบ นี่เหรอใบ
เจ็ดใบ
หกใบ
เฮียต้องเล่นบีบัสเตอร์ไงสี่ไอ้สอง
ห้าหกเจ็ดแปด
เชื่อคือหนึ่งหนึ่งโซนไหนวีไอไอไอจิมมี่
ฮะ
สกิล
แป๊บหนึ่ง
ตัวเห็น
อู้ไอ้ดอย เหลือคีอีกสามใบอยู่ข้างใน
ตัดให้ต่อได้ต่อได้
บ้า
เกินลืมลำ
เดี๋ยวชนะอะไรกันนะ ขอหน่อย โอ้เชื่อกูน่าจะเก็บแว่นอยู่คนเดียว
เฮ้ยสวย
เที่ยงกินอะไรดี
นั่นแหละดิ
อาหารหมา
แถมปะ
ฮะ
แถมปะ
มึงจะเดินไปแซมเหรอ
กูไม่ไปที่ทำไมเสีย
ไกลชิบหาย
ไม่ก็เอานี่เอานี่
ไกลชิบหายเซเว่น
กู
ที่จะมา
เซเว่น
ที่ไม่ได้
ไกลชิบหายไปกินแซม
ตัดได้ไหม ไม่อยากกีโซนด้วย กูของเชี่ย
ไปชนะแล้วด้วย ที่มีแต่ข้าวคุณ
ไม่กูต้องวัดจั่วว่ะ กูว่ากูต้องกินเอาเอากินกินคีก่อนแล้ววัดกินกินที่จีแล้ววัดจั่วจั่ว กินกินหนึ่งใบกับใต้กอง ไม่รู้
เออ
สกิลคิวจั่ว รออีกรออีกรอ ได้อยู่ได้อยู่
มันลงพีจีมาตีแล้วเหรอวะ
ไม่มีตัวตีที่ถ้ามีกูลงถ้ามีถ้ามีกูลง ดีทุกพ่อ
อืม
อันนี้ไม่เสร็จกูมา ต้องสองสแตน
มันเรียกเรียกตัวลีกมาชุบอีกปะ
ไม่ได้สามเวฟถ้าไม่เช็คแซงก็สามเวฟ
ไม่ได้ใช่ไหม เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สามเอ็ดสี่เอ็ดห้าเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าเอ็ดหกเอ็ดหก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 สอง เชียไปก่อนเลยตัวนี้
ดูไว้ก่อนเลย
ยูวะ ยูบาย มียูบาย
ไปก่อนเลยตัวนี้
ไอ้ฮิวใบมันต้องทิ้งมือตัวเองไหมอ่ะ
ไม่ไม่มันไม่มันมันมันบาฮิวไบ
จริงๆอะ
มันบามันมันมันบาฮิวไบ
ไม่กูบาย นี่
อ๋อมึงมึงมึงตายฮิวใบนะ
ใช่
ปายูบายใช้ยูบายไงจีการ์ดไง
บิสมิลลาห์
ไม่ใช่จีการ์ดเลย
สาม เฉย
ตัดได้เวฟหนึ่ง
ต้องต้องต้อง ไม่ต้อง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 
ต้องต้องแวนเลสก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่แต่มึง
ไม่ ทันเดอร์ไตเท่าไหร่
ทันเดอร์ไซส์สองสี่ได้ยินแต่มึงต้องการให้หมดก่อนไม่งั้นก็เข้าสองเลย
ได้ใช่ไงเดี๋ยวการต่อ
อ่า
เป็นกันเท่าไหร่ยี่สิบห้า
ยี่ห้าสามหกสี่ห้าหก
สี่หกห้าหก
สองสาม
ขออีกสามหมื่น
ไอ้เหี้ยบอกแล้วมีสองใบเหี้ยเลยสองใบ ตรงไงก็ต้องข้ามเหมือนกันอยู่แล้วเลยใช่ เฮ้ยมันมันปล่อยแวนมาเนี่ยอย่างงี้ เชี่ยจะบอกนะอีกหนึ่งมีใบมีใบมีใบเฮ้ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีนี่หว่าวัดชี้เลยไป
ไปอีกใบหนึ่งแล้วก็ ทิ้ง ไล่มา
ชี้พลังชี้พลัง
อ่า เฮ้ย
ตาย
หนึ่งคีพลังแวน
บ้า
สองไม่มีอีกแต้มหนึ่งขออีกสองฮิว คีไอ้เหี้ยฮิวอยู่ไหนวะ